อ่า Protection Aqua Glow Cushion Foundation ครับ ซึ่งน้องเขาจะเน้นความแบบผิวฉ่ำ glow ซึ่งคิดว่าทุกคนน่าจะชอบอยู่แล้วนะครับ
เออ เออ
ซึ่งวันนี้ผมก็ใช้มาด้วยใช้น้องคนนี้เลย
เออ
น้องเขาจะให้ความแบบเป็น everyday look สบายๆ ไม่หนักผิวด้วยครับ แล้วก็เล่นแสงเล่นไฟได้ดีเลย และที่สำคัญน้องเขาช่วยปกป้องจากมลภาวะด้วยครับ
ไอ้ตัวหนึ่งอ่ะเป็นยังไงฮะที่มันแตก
อีกตัวหนึ่งใช่ครับตลับเหลี่ยมสีดำครับ
อ่า แต่ละเดือน
น้องตัวนี้จะเอ่อจะแตกต่างจากน้องตลับกลมนิดหน่อยครับตอนนี้เขามีชื่อว่าอืมอืม
อือหือ
Natural Radiant
อ่า <laughs> เก่งมาก
<laughs> Natural Radiant Long Wear Cushion Foundation ครับชื่อทางการก็จะยาวนิดหน่อยครับ
เออ
แต่ว่าจำได้
เออ สองสองตัวนี้มันมีความแตกต่างกันไหมนุนิวจริงๆแล้ว
เนาะแตกต่างแตกต่างกันอยู่ครับเนาะเพราะว่าน้องตลับเหลี่ยมเขาจะไม่ได้เน้นด้านความฉ่ำ
อืม
glow ครับเขาจะเน้นความการปกปิดที่ดีขึ้นครับ
อ่า บอกสิ อ่า
อย่างผมก็สลับใช้ทั้งสองตัวเลยครับ อย่างวันไหนที่รู้สึกว่าจะต้องแต่งหน้าแบบอยู่ทั้งวันอย่างเงี้ย
อืม
ก็จะใช้เป็นน้องตลับเหลี่ยมครับเพราะน้องเขาแบบไม่หนักผิว
อืม
แล้วก็ติดทนทั้งวันด้วยครับปกปิดดีด้วย
ทีนี้นี่นุนิวลองแชร์เคล็ดลับในการแต่งหน้าของนุนิวหน่อยสิว่าแบบโอ้นุนิวแต่งหน้านี่แบบโอ้โหเป๊ะมากเป๊ะปังมาก
ก็จริงๆผมไม่ได้แต่งเอง <laughs> แต่ว่าก็เอ่ออย่างที่
<laughs>
พี่ทีได้พูดบนเวทีนะครับว่าก่อนที่เราจะใช้
อืม
cushion เราก็ต้องมีการเตรียมผิวก่อนเพราะว่าถ้าไม่ลงจริงๆไม่ลงก็ได้แต่ว่าอยากให้ลงมากกว่าครับเพราะว่าถ้าลงแบบพวก
อ่า อืม
skincare ก่อนอย่างเงี้ยจะทำให้เครื่องสำอางต่างๆ ติดอยู่บนหน้าเรานานขึ้นครับแล้วก็ จะไม่ทำให้แบบ เครื่องสำอางมันผลักออกมา
อืม
ครับ
จริงๆนุนิวเองมีโอกาสได้เลือกเครื่องสำอางใช้เองบ้างไหมฮะจริงๆชีวิตจริงๆของนุนิว
จริงๆก็เอ่อมีพี่ช่างแต่งหน้าแต่งให้ทุกวันเลยครับ
เออ
แต่ว่าเราก็เลือกได้นี่นาเราก็บอกพี่เขาได้ว่าไม่เราจะใช้
อ่า
NARS วันนี้ครับ
อ่า
หลังจากนี้ว่าหลังจากนี้เราจะใช้ NARS ครับ
อ่า
ฝากอ่ะฝากฝากผลิตภัณฑ์ดีๆเลยนะ
อ่ะฝากเลยฝากเลยครับ
ครับก็ขอฝากน้อง
เก่ง
cushion ทั้งสองตัวเลยนะครับ cushion ของทาง NARS นะครับมีน้องตลับกลมกับน้องตลับเหลี่ยมนะครับก็ใช้ดีทั้งสองตัวแน่นอนอยากให้ทุกคนไปช้อปปิ้งแล้วก็ลองใช้กันเยอะๆเพราะว่าน้องเขาไม่ได้มีดีแค่ finish look ออกมาผิวสวยแต่น้องเนื้อสัมผัสน้องเขาก็เบาบางมากๆไม่หนักผิวและที่สำคัญมีเฉดสีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยใครเปิดของเล่น
ใครขโมยของเหอะ
<laughs> มีเฉดสีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลย ตอบโจทย์กับอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
ตอบโจทย์กับทุกสภาพสีผิวแน่นอน
เออ
ไปลูกไปเข้าไปเข้าลูกอ่ะไป
ครับ
อ่านุนิวเจอนุนิววันเว้นวันแล้วนะช่วงนี้เดือนนี้ออกอีเวนต์ถี่มากเป็นไงทำไมถึงงานถี่แน่นขนาดนี้
ใช่ครับ จริงๆ เดี๋ยวเดือนหน้าน่าจะเจอกันฉ่ำกว่านี้อีกครับ แต่ว่าเดือนหน้าจะเน้นด้านแบบว่า festival ครับ แต่เดือนนี้ก็ดีแล้วครับให้ออกมาบ่อยๆบ้าง
อืม
<laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวแฟนๆจะคิดถึง
จริงๆนุนิวมีโอกาสพักบ้างไหมถามจริงๆมีโอกาสได้พักผ่อนบ้างไหมคือเหมือนทำงานเหมือนแทบไม่ได้พักเลย
มีอยู่บ้างบางช่วงครับ แต่ว่าช่วงนี้แบบถ่ายซีรีส์ด้วยที่หายๆไปก็
เออ
ไม่ได้หายไปแบบอยู่เฉยๆครับมีงานรับด้วยแล้วก็ถ่ายซีรีส์ค่อนข้างเยอะด้วยครับอย่างล่าสุดที่ปล่อยเพลงเอ่อญี่ปุ่นออกมาอันนี้ก็ไปแอบทำมาแบบไม่ได้บอกใครครับไม่ได้บอกทุกคนก่อน
อืม อืม อ่าฮะ อ่าฮะปล่อยเพิ่งปล่อยได้ประมาณสักสามสี่วัน
ประมาณสี่วันครับ
เป็นไงบ้างกับกระแสตอบรับเพลงนี้นุนิว
ก็รู้สึกว่าเป็นเอ่อซิงซิงเกิลเดบิวต์ภาษาญี่ปุ่นของผมเพลงแรกเนาะครับก็
เพลงญี่ปุ่นอืม
ผมชอบเพลงนี้นะแล้วก็ไม่รู้ว่าแฟนๆชอบกันขนาดไหนเพราะว่าเราแบบเพิ่งปล่อยเพิ่งปล่อยไปสี่วันด้วยแล้วก็ยังไม่ได้เคยร้องให้ทุกคน
อืม อืม
ฟังเลยสดๆสักงานครับก็เดี๋ยวจะหาโอกาสมาร้องให้ทุกคนฟังแล้วก็ดูว่าจะร้องตามได้ไหมถ้าร้องตามได้แสดงว่าชอบถ้าร้องตามไม่ได้ก็แปลว่าไม่ชอบ
อืม อืม
<laughs> แต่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 เห็นก็มีแฟนๆแฟนๆเป็นภาษาญี่ปุ่นแบบพิมพ์มาเยอะพอสมควรเลยนะ
<laughs> โอ้ย เออในคอมเมนต์เป็น
เออในคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ย
คอมเมนต์เป็นภาษาญี่ปุ่นเลย
เออ
ก็เอ่อจริงๆแฟนๆญี่ปุ่นน่ารักครับเพราะว่าผมอะไปญี่ปุ่นหลายรอบมากแล้วแบบ
อืมอืมอืม
ไปแบบโอ้โฮตั้งหลายหลายปีแล้วปีละหลายครั้งด้วยครับที่ผ่านมาไปจัด fan meet ไปจัดคอนเสิร์ตไปแบบทำ project ลับๆเยอะแล้วก็แฟนๆญี่ปุ่นก็คือน่ารักน่ารักกันทุกครั้งเลยเขาเรียบร้อยน่ารักครับ
ยากไหมครับกับการที่ต้องเป็นภาษาญี่ปุ่นทั้งหมดเลยอ่ะ
ยากไหมก็อืมยากนิดหน่อยครับถ้าเรื่องสำเนียงอันนี้ผมก็พอมีพื้นฐานมาบ้างจากการดูการ์ตูน
อืม อ๋อ
<laughs> ดูการ์ตูนแล้วก็ฟังเพลงอยู่แล้วครับก็เลยอาจจะได้อยู่แต่ว่าถ้าสิ่งที่ยากเลยคือการสื่อสารกับ
อ่า
อืม
เอ่อสื่อสารในช่วงเวลาที่เราทำงานกับทางฝั่งญี่ปุ่นครับใช่แต่ว่า
ญี่ปุ่นนะฮะ
ทุกคนเหมือนเหมือนมีดนตรีมาเชื่อมเข้าหากันก็ทำให้แบบอาจจะไม่ได้ยากขนาดนั้นหรอก
อ่า สื่อสารอารมณ์เพลงนี้ไม่ยากสำหรับนุนิวเลย
ก็ไม่ยากครับเพราะเพลงนี้แบบเป็น First Date at Shibuya ครับก็แบบ
อ่า
feel สดใสๆน่ารักๆอยู่แล้วครับ
ใช่เออ ซึ่งมันมันก็ตัวนุนิวเลยนะ
ก็เหมือน ก็เป็นตัวผมแหละครับ <chuckles> เพลงนี้ไม่ได้แหวกจากผมสัก
อ่า
ได้
เท่าไรครับ
เออ
ดีดีใจไหมกระแสตอบรับก็คือดีพอสมควรแบบยอด พุ่งยอดพุ่งเร็วมากอืม
feedback feedback กลับมามีโอกาสได้เข้าไปดูอ่ะสี่วัน
ก็เข้าไปดูแล้วครับแล้วก็ดีใจดีใจมากเลยเหมือนทุกคนก็อย่างเวลาที่ยอดวิวขึ้น
ใช่ใช่อากาศจะร้อน เดี๋ยวน่าจะเป็นงานคอนเสิร์ต
ขึ้นแบบ เอ่อหลักแสนอย่างงี้ทุกคนก็จะมี Road to ปึ๊บๆๆๆวิวอย่างเงี้ยก็จะแบบตั้งเป้าแล้วว่าเดี๋ยวจะอาจจะถึงวิวเท่านี้ๆแล้วนะ
เออ
อืม
เหมือนแบบทุกคนคอยให้การ support อยู่ตลอดเลยแต่ว่าจริงๆปีเนี้ยยังมีอะไรเซอร์ไพรส์ทุกคนอีกครับ
อืม โอ้ยนี่มันปลายปีแล้วนะเหลือเดือนเดียวแล้วนะปี
อืม
ใช่ครับปี
นี้อีกเหรอ
เซอร์ไพรส์อีกเหรอ
นี้
ปีนี้อีกเหรอ
ปีนี้ก็คือเดือนหน้า
ยังมีอีกเหรอนุนิวยังจะมีอีกเหรอ
<chuckles> ปีนี้ก็คือเดือนหน้าแหละครับ <chuckles> เหลือเดือนสุดท้ายแล้วเดือนหน้าจะมีอะไรก็รอดูครับ
<laughs> เธอไปซุ่มทำอะไรไว้
ซุ่มทำอะไรยังบอกไม่ได้ครับแต่ว่า
เป็น เป็นโปร
ซุ่มไว้อยู่
เป็นโปรเจกต์เกี่ยวกับเพลงซีรีส์หรือว่าการแสดงหรือว่าอะไร
<chuckles> อุ๊ย บอกได้ไหมอะ
อ่ะอ่ะยังไง เออเดี๋ยวน่าจะต้องปล่อย
ได้แหละเดือนหน้าแล้วเหรอ
แง้มอ่ะ
แล้วแหละ
ครับ
แง้มอ่ะแง้มแง้ม
แง้มๆเหรอครับเอ่อ
อ่ะเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับอะไร
เกี่ยวกับหูครับ
อุ้ย
อ้าว เดายากเลยทีเนี้ย
เอองั้นแหละ
พี่ยากเลยลูก
<laughs> เกี่ยวกับหูครับนั่นแหละ
เออ
เออ
ครับ <chuckles> ยังบอกไม่ได้
เออ
เออเออ
นะแต่เดือนหน้า เออ ยังไม่ได้ อืม เอาไม่พูดดีกว่าครับ
เอาแต่ว้าวแต่ว้าวแน่นอนอ่ะใช่ไหมอืม
<chuckles> แต่ว้าวว้าวอันนี้ว้าวเลยครับ
เป็นสิ่งที่นุนิวไม่เคยทำมาเลยสักครั้ง
เออ
ก็ ไม่เคยทำแบบ ไม่เคยทำ แนวนี้ครับ
นี้เออ
อ่า
<chuckles>
อ่า
ไม่รู้เหมือนกันครับ <chuckles>
แต่เรากำลังจะไปที่ญี่ปุ่นเร็วๆนี้เหมือนกันไปตอนคอนเสิร์ตที่นู่น
ใช่ครับเดี๋ยวต้นเดือนหน้าก็ไปแล้วครับไปจัดคอนเสิร์ต
อืม
NuNew Dreamcatcher in Japan ครับ ก็จัด หนึ่ง วัน สอง รอบครับ ซึ่งระหว่างที่ไปก็จะมีวันที่ไปโปรโมทเพลงด้วยแล้วก็มีงาน
ด้วยอ่า
fansign ด้วยครับที่นู่นก็ทำงานหลายวันเหมือนกันครับที่นู่น
อืม แสดงว่าคิวแน่นมากเลยตารางคิวตารางงานที่นู่นน่ะที่เวลาไปถึงญี่ปุ่นแล้วอ่ะ
ก็แน่นอยู่ครับ เหมือนแบบไปก็คือ ทำงานเกือบทุกวันแล้วก็อาจจะมีพักบ้างนิดหน่อย
อืม
พอหาย หายใจหายคอครับ แต่นอกจากโปรโมทแล้วก็งาน fansign แล้วก็คอนเสิร์ต ก็จะมี งานลับอีกนิดหน่อยครับ <chuckles> ลับอีกแล้วมีแอบ
งานลับไม่ได้แอบทำอะไรอีก แต่รับ โปรเจกต์โปรเจกต์ลับเยอะนะเราอ่ะ
<chuckles> ใช่ครับ ก็แอบ แต่นี้ทุกคนก็น่าจะว้าวเหมือนกัน
อย่างคอนเสิร์ตที่ที่นำไปนี่คือเป็นฉบับย่อใช่ไหมจากที่เราเห็นที่ที่เมืองไทยกันหรือยังไง
ใช่ครับ สเกล สเกลลดลงเยอะพอสมควรเลยครับ
อืม
เพราะว่าเนื่องจากแบบ เอ่อ กฎของทางญี่ปุ่นที่นู่นครับ ของทางต่างประเทศว่าแบบจัดได้เท่านี้ ๆ กี่ชั่วโมงนะ
อืม
สเกลเท่าไหน ๆครับ
อืม
ใช่ ก็จะลดเพลงลงมาเยอะพอสมควร แต่ว่าก็จะเหลือเพลงที่แบบทุกคนน่าจะอยากดูอีก
อ่า
ไว้ครับ เยอะเลย
line up เพลงสองรอบเหมือนกันไหมจัดสองรอบใช่ไหม
ใช่ครับ จัด สอง รอบ line up เหมือนกันไหม มีที่ไม่เหมือนด้วยครับใช่
เออ
ตั้งใจมาร้องให้ทุกคนฟังแบบ เนี่ย เพลงนี้อยากร้องวันนี้
อ่า อ่า
ใหม่รอบนี้อีกเพลงหนึ่งก็อยากร้องอีกรอบหนึ่ง
เออ เออแสดงว่ามี perform ใหม่ๆบนเวทีให้ได้แฟนคลับแฟนๆได้ดูด้วย
มีครับทุกคนน่าจะชอบ ชอบเลย
อ่า
ฝึกพูดอยู่ใช่ไหมตอนนี้ภาษาญี่ปุ่นคือฝึกพูดแบบโต้ตอบอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ฝึกพูดไหม
เก่งแล้วเก่งแล้วเก่งแล้ว
ไม่เลยครับ <laughs> ไม่ได้ฝึกเลยครับ
<laughs>
<laughs> ส่วนใหญ่จะฝึกร้องเพลงมากกว่าครับ
อ๋
แล้วก็ช่วงนี้ก็ทยอยจำเนื้อเพลง
อ
เพราะว่าจริงๆเพลงญี่ปุ่นน่ะจำเนื้อเพลงยากมากเลยนะครับเพราะส่วนใหญ่แบบเนื้อเพลงเขาไม่ค่อยซ้ำกันเท่าไร
อืม อืม
อย่างท่อน Hook เพลงไทยอย่างเงี้ยจะเนื้อเพลงซ้ำกันทุก
อ่าอ่า
Hook แต่อันเนี้ยเพลงญี่ปุ่นบางเพลงคือแบบ Hook แรก Hook หนึ่ง Hook สองเปลี่ยน Hook สาม
สองอีกแบบเปลี่ยนสามเปลี่ยน
เหมือนเอามารวมกันแล้วก็ ไม่เหมือนกันอีกอย่างเงี้ยครับ
อ่า
เนื้อเพลงเยอะ แต่ว่าเพลงเขาเพราะเพลงน่ารักชอบครับ
แต่คอนเสิร์ตครั้งนี้เพลงนี้ได้โชว์บนเวทีแน่
ได้โชว์ครับ
อ่า
อืม
ชิบูย่าครับ
ถ้าถามจริง
อาบอกเลยก็ได้ ได้ร้องแน่นอน <laughs>
ชิโบย่า ทำงานเยอะขนาดนี้เรา plan จะเอาเงินไปทำอะไรหรือเปล่านุนิวเนี่ย วันก่อนบอกจะเอาเงินไปซื้อบ้านตอนนี้บ้านราคานุนิวเท่าไหร่กันแน่แล้วเนี่ย
ตอนนี้ก็ดู ๆ อยู่แหละครับก็ตอนนี้ก็เก็บไปเรื่อย
เออ
ๆ แล้วก็ เอ่อ น่าจะเอา จริง ๆ ถ้าซื้อบ้านอะน่าจะหายไปเยอะอยู่เหมือนกันเลยครับ ใช่
เรามีแผนในใจว่าสิว่าเออบ้านเราจะต้องประมาณเท่าไหร่อะไรยังไง
อาจจะไม่ได้แบบแพงมากขนาดนั้นครับ เอ่อ แต่ก็ดู ๆ อยู่ <chuckles> จริง ๆ ไม่อยากซื้อแพงมาก อยากซื้อที่แบบมันพอดีกับครอบครัว แล้วก็พอดีกับแบบจำนวนคนที่อยู่จำนวนคนที่อยู่บ้านด้วย
อืม
อย่างเงี้ยครับ เพราะถ้าซื้อใหญ่เกิน จริง ๆ ตอนแรกอะจะดูบ้านที่แบบใหญ่ ๆ หน่อยแต่ว่าม้าบอกว่า
อืม
"ไม่เอา มันใหญ่เกิน เดี๋ยวแบบวัน ๆ ผมก็ออกมาทำงานข้างนอก แล้วเดี๋ยวป๊าม้าอยู่บ้าน สอง คนกันเงี้ย
เออ
ให้อยู่กับใครอะ บ้านเบ้อเร่อเบ้อเท่อเลยเดี๋ยวเจอ Ghost <chuckles> ทำไง <chuckles> ทำความสะอาดบ้านไม่ไหวด้วยครับ
เออ เจอเจอ
ก็เลยเอาแบบขนาดพอเหมาะดีกว่า
อย่างอย่างนี้ปีนี้หรือปีหน้าจะได้เริ่มต้นโปรเจกต์นี้สักทีว่าเออซื้อบ้านสักทีอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าปีหน้า
ปีหน้าอืม
ปีหน้าน่าจะแบบมีแววแล้วครับ เพราะช่วงนี้ก็ดู
อืม
ๆ ครับ
เล็งทำเลไว้ยังไงนุนิว
เล็งไว้แล้วครับ ตอนแรกคิดหนักมากเลยว่าจะอยู่แถวไหนดี จะขยับ เพราะว่าผมอะเป็นพระประแดงบอยเนาะ <laughs> เป็นพระประแดง
อ๋อเป็นบอย
ไม่ได้บอย
บอยที่ทุกคนรู้อยู่แล้ว แต่ว่า
เออ
ก็กำลังคิดว่าจะขยับเข้ามาอยู่ในเมืองดีไหม หรือว่าจะแบบ
เออ
แต่ถ้าห่างจาก เอ่อ ที่เราเคยอยู่มาตั้งแต่เด็ก อย่างเงี้ยไม่รู้ว่าป๊าม้าจะเหงาหรือเปล่า
อืม เออ
เพราะว่าญาติ
เออ
ๆ ก็อยู่ฝั่งนู้นหมดเลยครับนี่ก็ขอไปชั่งน้ำหนักกันอีกสักหน่อย
อืม อืม โอเคขอบคุณคร
โอเคครับพระประแดงบั
บ
พระประแดงบอ
อย
พักพระแดงบอย
ยครับ <chuckles>